ถ้ามีคนมาถามคุณว่าถ้าหุ่นยนต์ AI ครองโลกเนี่ยคุณจะทำยังไง เคยเล่นเกม Detroit กันไหมครับผม เกมที่จำลองโลกที่เต็มไปด้วยหุ่นยนต์ที่ถูกออกแบบมาให้มีความสามารถที่แตกต่างกัน มีทั้งพ่อบ้าน แม่บ้าน คนทำความสะอาด พ่อครัว หรือว่าแม้แต่สายสืบตำรวจนะครับ และจากนั้นเนี่ยก็เกิดเหตุการณ์ที่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นวิกฤตได้เลยนะครับ ก็คือมีการแทนที่งานของคนนะครับผมทำให้คนตกงาน หรือแม้แต่หุ่นยนต์นะครับผมที่มีการพัฒนาจนมีความรู้สึกนึกคิดนะครับผมแล้วออกมาเรียกร้องมนุษยธรรม จะเรียกมนุษยธรรมได้เปล่า หรือว่าหุ่นยนต์ยธรรมต่างๆนะครับผม ถ้าฟังมาแบบนี้แล้วนะครับผม มันเป็นความโกลาหลที่เกิดขึ้นใหญ่โตมากเลยนะครับผม แต่หลายคนอาจจะคิดว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยอาจจะมีแค่ในเกม หรือว่าในหนังเท่านั้นนะครับ ผมอยากให้ทุกคนดูคลิปนี้นะครับผม คลิปนี้อาจจะเป็นสิ่งที่อาจจะเปลี่ยนความคิดเราไปได้สักนิดหนึ่งนะฮะ นี่คือ AI นะครับผมที่ถูกเรียกว่าเป็นมนุษย์สายพันธุ์ใหม่นะครับผมที่ตอบโต้เราเนี่ยอยากมีความรู้สึกนึกคิดนะครับผม สามารถวิเคราะห์หรือว่าปรับการพูดคุยให้เข้ากับเราได้แบบ real time ได้เลยนะครับ โดยแต่ละตัวมนุษย์สายพันธุ์ใหม่หรือว่า AI นี้นะครับผมจะมี character ที่แตกต่างเฉพาะตัวกันออกไปนะครับ แล้วอย่างนี้นะเราต้องกลัวไหมครับว่า AI เนี่ยจะมาแทนที่คน หรือว่า AI เนี่ยจะมาแทนที่อาชีพ และความเป็นอยู่ของเราเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไป แล้วที่พูดกันว่าอีก สิบ ปี ยี่สิบ ปี AI จะครองโลกเนี่ยระยะเวลามันจะนานขนาดนั้นอีกไหม แล้วถ้ามันมี AI หรือว่ามีหุ่นยนต์จริงๆเนี่ยข้อดีหรือว่าข้อเสียเนี่ยมันจะมากกว่ากัน จากผลสำรวจนะครับผมต้องบอกว่าสบายใจได้เลยนะครับผมณตอนนี้ต้องบอกณตอนนี้นะครับผมณปัจจุบันนี้ก่อนนะครับผมเพราะว่าเขามองว่าการที่หุ่นยนต์หรือว่า AI เข้ามาเนี่ยผมจะมีข้อดีมากกว่านะครับเพราะว่าสามารถลดภาระงานของคนได้นะครับผมโดยการที่นำหุ่นยนต์หรือว่าจักรกลเนี่ยไปทดแทนนะครับผมคนในส่วนงานที่อาจจะไม่ต้องใช้ทักษะมากนักนะครับผมอย่างเช่น การยกของการจับการวางต่างๆนะครับผมซึ่งหุ่นยนต์หนึ่งตัวเนี่ยมันสามารถทดแทนคนเนี่ยได้สองคนนะครับต้องบอกว่านี่ในปัจจุบันนะครับผมเพราะว่าในแนวโน้มในอนาคตเนี่ยก็จะมีการพัฒนาที่เราเห็นอยู่ณตอนนี้นะผมว่ามีการพัฒนาหุ่นยนต์เนี่ยไปเยอะมากเลยนะครับผมในอนาคตเนี่ยก็จะมีโอกาสหรือว่ามีแนวโน้มนะผมที่เขาเนี่ยจะใช้หุ่นยนต์เพิ่มมากขึ้นนะครับผมฟังดูอาจจะเป็นข้อดีนะครับแต่ว่ามันก็มีหวั่นๆกันนิดหนึ่งนะครับผมเพราะว่าถ้าอ้างอิงจากสิ่งที่สามารถเป็นไปได้นะครับผมอย่างยกตัวอย่างในปัจจุบันก็ได้ครับผมที่เราเห็นว่ามันมีการพัฒนาหุ่นยนต์หรือว่า AI ปัญญาประดิษฐ์ต่างๆเนี่ยมากมายหลากหลายสาขาที่อาจจะไม่ใช่สาขาเฉพาะ logic ตรรกะหรือว่าสายวิทยาศาสตร์เท่านั้นแล้วนะครับผมอย่างเช่นตอนนี้นะผมอาจจะไม่ได้เห็นเป็นตัวหุ่นยนต์นะครับแต่ว่าก็ยังมีการพัฒนา AI สายวาดภาพ AI สายแต่งเพลงที่ทำเพลงออกมาเนี่ยได้แบบคนแยกไม่ออกเลยครับผมว่าเป็น AI หรือว่าเป็นหุ่นยนต์ปัญญาประดิษฐ์เนี่ยทำขึ้นมานะครับ หรือแม้แต่ที่น่าทึ่งมากที่เกิดณตอนนี้คือที่พี่จีนนะครับผมก็จีนนะครับผมได้พัฒนาคิดค้นหุ่นยนต์ AI นะครับผมเพื่อใช้เลี้ยงทารกนะครับผมหรือว่าเป็นมดลูกเทียมนะครับผมใครที่เป็นแฟนหนัง The Matrix นะครับผมก็คงจะคุ้นเคยกันดีนะครับผมเป็นมดลูกเทียมเนี่ยที่ช่วยเพิ่มอัตราการเกิดให้แก่ประชากรในประเทศนะครับผมซึ่งพี่จีนเขามองว่าตอนนี้เนี่ย ด้วยกฎหมายของเขาเนี่ยเขาทำให้ขาดแคลนแรงงานนะครับผมเขาก็เลยจะพยายามสร้างสิ่งที่อ่าช่วยให้กำเนิดมนุษย์ได้ ซึ่งมันมาถึงจุดนี้แล้วนะครับผมจุดที่หุ่นยนต์จะเป็นตัวผลิตคนให้กับเรานะครับผม ก็ต้องบอกว่ามันก็น่าทึ่งเหมือนกันนะครับหรือถ้าพูดในความที่เป็นไปได้อะในความคิดของผมมากกว่าผมขออนุญาตใส่ความคิดเข้าไปนิดนึงนะครับผม อาจจะดูเพ้อนิดนึงครับแต่ว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้อะผมมองว่าอย่างนี้นะฮะเพราะว่าด้วยเทคโนโลยีต่างๆที่เราเห็นในปัจจุบันนี้แล้วนะฮะถ้าสมมติว่าเรามีหุ่นยนต์ที่สามารถตอบสนองเราได้เหมือนคนจริงๆรูปร่างหน้าตาที่เหมือนคนจริงๆนะครับผมที่ที่อย่างที่พูดไปที่เหมือนในเกม Detroit เลยนะครับผมทำได้ทุกอย่างเก่งแม่นยำต่างๆนะครับผมเป็นสายสืบก็ได้สามารถเกลี้ยกล่อมสามารถปิดคดีได้ง่ายๆเลยหรือแม้แต่อาชีพเล็กๆน้อยๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอาชีพอย่างอ่าคนทำความสะอาดคนซื้อของคนกวาดถนนอะไรต่างๆนะครับซึ่งต้องบอกว่าสิ่งเหล่านี้น่ะ AI และหุ่นยนต์มันทำได้อยู่แล้วนะผมและสิ่งที่มันเป็นความสามารถพิเศษของพวกหุ่นยนต์ต่างๆนะครับผมเขาเนี่ยสามารถทำงานได้แม่นยำนะผมทำงานได้ดีกว่าเรานะแล้วก็ไม่มีความเหนื่อยเลยนะผมถึงว่าถึงแม้ว่าจะเหนื่อยหรือว่าจะทำงานนานแค่ไหนนะผมแต่ว่าประสิทธิภาพการประมวลผลเนี่ยมันก็ยังเท่าเดิมนะครับผมพอฟังมาแบบนี้แล้วนะครับผมก็รู้สึกว่า มันจะมีทางไหนบ้างนะครับผมที่เราจะสามารถสู้กับตัวหุ่นยนต์หรือว่าตัว AI ปัญญาประดิษฐ์นี้ให้เราเนี่ยสามารถมีอาชีพของเรายังอยู่ได้นะครับมาถึงตรงนี้นะครับผมต้องบอกให้ทุกคนว่าใจเย็นๆก่อนนะฮะเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะผมว่าถ้าเรามี AI เนี่ยหรือว่าหุ่นยนต์ปัญญาประดิษฐ์ต่างๆเนี่ยมาทำงานกับเราในโลกอนาคตนะครับ มันอาจจะเป็นข้อดีในการทำงานมากขึ้นนะครับผมเพราะว่าการเข้ามาของปัญญาประดิษฐ์ต่างๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ทดแทนสมองทั้งหมดของเราได้นะครับผมแต่ว่ามันจะเป็นการที่เข้ามาช่วยให้เรานะครับผมสามารถก้าวข้ามขีดจำกัดของเราได้นะครับโดยเขาเปรียบเทียบนะครับว่าการที่ AI หรือว่าหุ่นยนต์เข้ามาเนี่ยจะมาช่วยแบ่งเบาภาระเราทำให้เราเนี่ยใช้ทรัพยากรเวลาได้อย่างคุ้มค่านะครับผมโดยไม่ต้องมานั่งกังวลนะครับผมเรื่องทรัพยากรเวลาที่มันมีค่ามากๆแล้วมันหาสิ่งอื่นทดแทนมาไม่ได้นะครับผมหรือว่าผมมองในมุมของผมนะว่าการที่มีสิ่งหนึ่งที่มาช่วยเราคิดวิเคราะห์หรือว่าว่ามาเก็บข้อมูลอะไรเยอะๆเนี่ยโดยที่เราไม่ต้องมาประมวลผลเองเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถสร้างสิ่งที่สร้างสรรค์ขึ้นมาได้มากขึ้นนะครับและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมมองว่าสิ่งที่ผู้คนพัฒนาหุ่นยนต์ขึ้นมาเนี่ยหรือว่าพัฒนา AI ต่างๆขึ้นมาทำงานเนี่ยเขาต้องเตรียมตัวรับมือนะผมสร้างผลกระทบให้น้อยที่สุดต่อผู้คนนะครับแต่ก็ต้องบอกนะครับถึงแม้ว่าเราจะรู้ว่าข้อดีเนี่ยมันมากกว่าข้อเสียในปัจจุบันนะครับผมแต่สำหรับตัวเราเนี่ยสิ่งที่ต้องตระหนักเป็นอันดับแรกเลยนะครับผมก็คือการทำความเข้าใจในการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับหรือว่าเรียกได้ว่าเป็นการตื่นตัวมากกว่าแต่ว่าไม่อยากให้ตื่นตระหนกกันนะครับผมผมว่าความท้าทายที่มันเกิดขึ้นทุกครั้งที่เกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันคือสิ่งหนึ่งที่จำเป็นคือเราควรรู้ว่าเมื่อไหร่ที่เราควรเปลี่ยนนะครับและตัวเราเองเนี่ยพร้อมที่จะเปลี่ยนหรือยังนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่เปลี่ยนนะผมโลกก็เปลี่ยนแปลงเราไปแล้วนะครับและเมื่อเราพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ยหุ่นยนต์นะผมก็จะกลายเป็นอีกหนึ่งสิ่งอำนวยความสะดวกที่มาช่วยการทำงานของเรานะครับและหุ่นยนต์เนี่ยก็อาจจะไม่มาแทนที่คนก็ได้นะผมก็อยากให้ตระหนักนะครับว่าถ้าวันนี้เรายังไม่เปลี่ยนแปลงนะครับผมหรือว่ายังไม่ตระหนักรู้นะครับผมการมาแทนที่ของหุ่นยนต์เนี่ยมันมีโอกาสสูงมากแค่ไหนนะครับผมเราอาจจะไม่มีที่ยืนอีกต่อไปนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้นะผมฝากกดไลค์กดแชร์นะผมผมจะมาแชร์เรื่องราวดีๆแบบนี้อีกนะครับผมแล้วพบกันใหม่กับ Talk Tech นะครับ